ครับสวัสดีครับกับสวัสดี FC ทางช่องทุกท่านนะครับ ครับช่วงบ่ายๆครับมื้อนี้นะครับท่ามกลางแดดจ้าเลยครับ FC ฮ้อนอย่างขนาดนะครับ ฮ้อนแห้งครับคุณพ่อคุณแม่ก็รักษาสุขภาพนะครับ ดูแลสุขภาพให้ดี ดูแลลูกหลานเฮาให้ดีนะครับ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะครับ ฮ้อนก็ฮ้อนแห้งกลางคืนมีลมมีเย็นนะครับ แทบปรับอุณหภูมิบ่ทันนะครับร่างกายชีวิตของคนเฮานะครับเอาสู้กันไปนะครับ FC ครับมื้อนี้นะครับมีแนวทางครับตัวเลขของคุณพ่อเซียนศรีเทพครับมาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กัน หลังจากเขาได้ชุดล่างไปแล้วครับมื้อนี้ เข้ามาโทรสัมผัสสดๆพูดคุยกันครับกับตัวเลขแนวทางชุดบนของคุณพ่อเซียนศรีเทพกัน ประจำงวดวันที่1มีนาคมครับ2567ว่าแนวทางตัวเลขของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ สิถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันบอนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปต่อสาย สัมภาษณ์พูดคุยกันสดๆ คุณพ่อเซียนศรีเทพครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับพ่อครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
หนาวหรือร้อนพ่อเดี๋ยวนี้ ทั้งเมืองสกลนี่พ่อแห้งเลยดินี่พ่ออยากเล่นสงกรานต์ก้อนหมู่เลยดิ
ฮ้อนหลาย
เอออยู่
นี่พี่
ถึงมันแดดกัดตึงอยู่ทางนี้มันแดดกับลมเนี่ยอยู่ได้เหรอวีวีเนี่ย
โอ้
บ่มีฮอดลมพ่อเอ้ยอยู่นี่
ตาย เป็นอึ้งตึง ผมแปลกอยู่ดิอากาศปีนี้กลางคืนมันร่มนี่พอร่มเป็นสีเย็น
อืม
อ่ะ ค่ะพ่อได้ชุดเลขล่างไปแล้วก็มาติดตามแนวทางชุดเลขบนใน FC ค่ะพ่อมื้อนี้
โอ้ได้ตัวได้ยาย ผมรอ
บ่ได้จังไดพ่อเลขใกล้สิออกแล้วดิต้องได้อย่างเดียว
ๆลืมข้าวแล้วพ่อมันยากหลาย
ว่าได้ลืมดอกค่ะ
ได้
FC มันยาก
แต่ยังว่าเออเสียวมือได้คือบ่เห็นโทรมาคือบ่เห็นว่าสิเอาลงคลิปคือกระดอซั่นน่ะ
ค่ะพ่อ ข้าแต่ยากไปเฝ้าผู้ป่วยโรงพยาบาลพ่อ
โทรบ่ได้ก็มีแต่จะป่วยแต่ยากอยู่นี่
ค่ะ
เดี๋ยวก็เจ้าของเดี๋ยวก็ผัวเนี่ยเดี๋ยวก็ลูกเนี่ยอยู่นั่นโอ้ ปีนี้แย่เว้ยแอดมินพอเนี่ย
ๆอืม
อาการโคม่าเลยพ่อตกปีนี้มีแต่ผู้ป่วย
ปี บ่ดีตัวเนี่ยปีนี้สิ
อ่ะบนอย่างเดียวนะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
จ้ะ อ่าเลขนั่งไหมพ่อ FC ถามอยู่ด้วยค่ะ
โอ้ยเลขนั่งอ่ะได้อยู่อันที่ว่าขึ้นวันพระที่แล้วมาน่ะนะ
ค่ะพ่อได้อยู่แม่นบ่พ่อ
ได้
วันเพ็ญ
แต่มันดอกพวกเขานี่ว่าเป็นเลขนั่งเหรียญไหมเหรียญล้อหาสั่งมาหล่นไหม
โอ้ โอ้บ่เป็นหยังพ่อเลขนั่งเนาะเลขนั่งกับเลขสูตร
อืม
อ๋อตัวหนึงบ่เข้าบนกับเข้าล่างแล้วค่ะ
แม่น
เลขนั่งที่พ่อ เอาฝาก FC ก่อนได้เป็นหยังพ่อเลขนั่งพ่อ
เป็นเลขไอ้ อ๋อ คือเลขนั่งก็ให้นั่งเฮ็ดเอาอยู่บ้านนี่แหละแต่มีว่าสิไปเวียนเทียนในมรดกโลกน้ำเพิ่นพุ่นละ วันนี้พอดี
อืม
FC เข้ามา
ค่ะ
เขาก็ได้เขาได้เหรียญมานำเลยเขาเลยว่าเลขงวดนี้สัญจรย่าน อันนี้ย่านสูตรบ่ตรงเป้าเขาเลยเอาตัวนี้มาสำรองนำ
ค่ะ เพิ่นก็เลยเอาเหรียญล่อหาบ่พ่อ
เอา เออเสียงล้อหา ตั้งหัวโล้นนั่นแหละ
อืม อ๋อค่ะ
แล้วมาเฮ็ดลองเบิ่ง เพราะว่าคันมันเกิน3งวดไปแล้วมันสิบ่แม่นเด้มันต้องอยู่ใน3งวดเด้อว่าซั่นน่ะ
ค่ะ
เพิ่นไปนั่งเอาวังมือวันเพ็ญ15ค่ำเดือน3บ่พ่อ
โอ้ยวันมันก้อนนี่แหม
เออมื้อวานมื้อบุญข้าวจี่เนาะแม่น
มัน เออ
ทั้งพี่เป็นบุญข้าวจี่ที่พ่อวันเพ็ญเดือน3
นั่นแหละ <laughs> อันเป็นวันวิสาขานั่นแหละ
แม่นครับแม่นวิสาขะนะโอ้
เออ
ก็เลยนั่งเฮ็ดเอาอยู่บ้านแหละก็เลย ไอ้นั่น เขามากันหลายๆเขาก็เออดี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 เนาะ มันสิแม่นบ่ล่ะอาจารย์ซั่นของพวกเจ้าได้เฮ็ดจักงวดแล้วก็เลยว่า จักบ่รู้คือกันเพิ่นเอามาให้ว่าซั่น
อืม
ถ้ามันเกิดแล้วบ่มีความหวังเด้อพวกเจ้าว่าซั่นถ้ามันอยู่ในหนึ่งงวดหนึ่งงวดสองนี่เต็มร้อยอยู่ว่าซั่นแต่งวดสามนี่50 50เด้อว่า
ครับ
จักสิเข้าบ่เข้าเด้อก็เลยว่า มันไปนั่งอธิษฐานเบิ่งแล้วไปเห็นเพลงจิตเบิ่งแล้วมันเป็นครั้งที่สาม
อืม
พอเขาเฮ็ดมาแล้วสองงวด
โอ้งวดนี้คือ1มีนาคมนี่เป็นงวดที่3แม่นบ่พ่อ
แม่นแม่นในตัวเรียก
โอ้ยเฮาก็มีลุ้นอยู่ตัวซั่นพ่อ
มันพอมี
แล้วตัวใดล่ะพ่อ
เอา เอาพร้อมแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ครับเอาเลขนั่งนี่ล่ะพ่อก่อน
เออ เอาเลขนั่งบัดนี้
ครับ
715
715ที่พ่อ
อ่ะก็งามได้เหรอพ่อ1517
อืม
715นะครับเป็นเลขนั่งเด้อครับ FC ให้ FC ตัดเลนเอาเนาะพ่อ
มันสิ แม่นมันสิขึ้นมาทีละโตทีละโตโตที่แรกมันขึ้นมาเจ็ด
FC เพิ่นบ่ตัดดอกหนูตัดให้เพิ่นก่อน15
เอา
อืม
17 75เพิ่นตัวเนาะพ่อเนาะ
เท่านั้นแหล้ว
แม่นแต่ว่า มันขึ้นมาทีละโตสิเว้า
ครับพ่อ
ขึ้นมาที่แรกนั้นเลขเจ็ด ขึ้นมาที่สองนั่นเป็นเลขหนึ่งขึ้นมาที่สามเป็นเลขห้า
อืม
บัดว่ามันสิแล้วแล้วว่ามันสิหยุดขึ้นแล้วมันพุ่งขึ้นมาอีกสองดอกขึ้นหนึ่งสี่ละอยู่ใต้เขาน่ะคือสิเป็นเลขล่างว่ะ
อืมขึ้นมาอีกเนาะ
อืม
อืม
14เนาะพ่อเนาะ
หนึ่ง สี่นี่คือสิเป็นเลขล่าง
เอาเขียนเพิ่มใส่อีกเลขนั่ง
โอ้
อ่า
อ่ะบาดนี้
เลขล่างมันเท่านั้น
เลขหนึ่งได้เอาเลขหนึ่งสันเลขนั่งได้แล้วบาดนี้จวดเลขสูตรคำนวณแล้วบาดพ่อ
ครับพ่อ
ไปคนละหมองอยู่ดอกกันกับเลขคำนวณ <laughs> แจ็คกันไหนมันโอ้ละมันต้องมีอันเข้าอันนึงละ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอา
วิ่งหก
วิ่งบนหกนะพ่อ
แมนวิ่งหกกับสาม
วิ่งหกกับสามค่ะพ่อ
จับคู่ เอาสองตัวเนาะ
ครับพ่อ
พ่อ
จับคู่สอง
มีชุดสามโตนะแม่นบ่พ่อ
มีเดี๋ยวสิให้บ่หลายคู่ดอก
บ่ที่ลูกถามนี่ ลูกสิได้เพื่อกระดาษในการเขียนน่ะนะพ่อ
อ๋อมี
ประมาณจักหางพ่อเลขชุดสามโต
เอาจักสองคู่เขียนรถไป
สองหาง เลขสองโตกับบ่หลายแม่นบ่พ่อ
ว่าสองตัวก็สี่คู่
โอเคค่ะพ่อโอเค
เดี๋ยว สิบ่ให้สองคู่เท่านั้น
จ้าพ่อ อ่ะ
ครับจะ
วิ่งหกกับสาม
ค่ะ
จับคู่63
63ครับพ่อ
ห่วยหัวตะออกดิพ่อ
เออมัน
<laughs>
แต่ว่าศาสนามันสิมาอยู่นี่ได้บ่มันมาขอนอยู่นี่บ่คือเก่าอีกหรอก
จังว่านี่แหล้ว
แล้วก็60
60
ครับพ่อ
แล้วก็68
68
68
38
38
38
เนี่ย
อ๋อ ติดสามสองคู่ติดหกนำ
วงไป60
60
6
60
เด่นไปที่60
เปลี่ยนไปที่60กัน63
เด่น 60กัน
เพราะมัน ไหนนี่
63น้องมันหัวตะออกไปบางนึงกับบ่แน่ได้ FC มันมาได้คือเก่าหั่นล่ะ อ่ะ
โอ้ยถ้าออกถ้าเลขหกตัวมึงรักเดียวกันเบิดเปลี่ยนแค่เลขเก้ากับเลขหนึ่งซื่อๆก็ยังเปลี่ยนเนาะ
แม่นพ่อแม่นแม่น
จ้าแม่นอยู่พ่อแม่น
สุดสามตัวพ่อ
ชุดสามตัว4 460
460ครับ
460
468
468ครับ
68
4 4 4 463
463พ่อ
อ๋อสามคู่
พ่อ ขอหลักร้อยค่ะเพราะว่างวดเมื่อกี้หลักร้อยพ่อเข้า
หลักร้อยก็มี4 6 7 8
เดี๋ยวเด้อลูกเขียนก่อนหลักร้อย พ่องวดเมื่อกี้หลักร้อยอีพ่อกับเข่าสามเด้อค่ะ FC หลักร้อยคืออิหยังก็พ่อ
หลักร้อย
4 6 7 8
4 6
4 6 7
8
8โอ้หลักร้อย
พ่อมักสี่เนาะ
มักซี
แต่ว่าก็งามอยู่ได้สี่มาหลักร้อยดูอยู่ได้อค่ะ FC
หลักร้อยนะครับ4 6 7 8แต่ว่าพอเด่น4นะครับสังเกตจากชุด3ตัว
อ่ะคุณพ่อ
460
วิไลจับโชว์ให้ FC
468 463เอา FC
แต่ว่าความ
แคปหน้าจอครับแคปหน้าจอชัดเจนบ่เบิ่งจะว่าเบิ่งกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
แคปหน้าจอกันเลย
ปรับ เมจิกก่อน
เดือนนี้ของปีนี้นะมันออก906 ได้แตะเก่าอ่ะ
เอามือลงบังเข้ามาเล็กนั่ง อันไหนก็พ่อ
ปีที่แล้วมาเนี่ยเดือนงวดนี้แหละมันออกเดือนนี้ก็906เด้
แม่นบ่พ่อ
เออแม่นกับมันสิออกตัวเก่าบ่ซั่นแหละ
แต่ว่าเลข06มาดังช่วงท้ายไหมพ่อ
แม่นบ่
<coughs> เริ่มดังแล้วเนาะ06เนาะ
อืม
เอา
ครับแคปหน้าจอนะครับ
นะคะสัญจรนะคะรอบนี้อีหยังก็เกิดขึ้นใน FC นะคะมักก็ตามค่ะบ่มักก็ปล่อยผ่านเด้อค่ะแนวทางมีเขามีหลุดนะคะ
ครับ
มีเลขนางมาฝากนำนะคะ
ข้างล่างสุดนะครับเป็นเลขนั่งเด้อครับ FC
ค่ะแนวทางเป็นบนอย่างเดียวเด้อค่ะ FC ชัดเจนนะคะ พ่อเลขวิ่งเน้นตัวใดก็พ่อลืม
นี่ วิ่งหก
วิ่ง6มาเน้นก่อนพ่อพี่ไร แล้วก็ชุด3ตัวลูกพันเน้นอยู่ลืมพ่อ
นั่น
ลืมถาม
ชุดสามตัวกับวงไปเลย406อ่ะ
406โอเคอ่ะมาโชว์มาให้ FC เพิ่น เพราะว่าลืม
ครับ
นะคะ แคปหน้าจอค่ะ ซื้อว่าฟันเม็ดเดียวเลยนะคะบน60นะคะนอกนั้นเป็นตัวกันตัวร่องด้วยค่ะเด้อนะคะ พิจารณาดูแนวทางของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะคะแนวทางวันที่1มีนาคม2567ค่ะ
ครับบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างครับคลิปนี้เบิ่งสคริปต์ให้ดีเด้อครับคุณพ่อคุณแม่เฮา
ค่ะเอาได้เวลาแล้วนะคะก็จิขอลา FC แฟนคลับท่านช่อง ภูผาชาแนลนะคะ วิไลให้โชคนะคะฉบับพารวยไปก่อนด้วยค่ะเด้อ
ครับ
นะคะพ่อสุดท้ายนี้ขอกล่าวขอบคุณขอบคุณพ่อหลายๆด้วยค่ะเด้อสำหรับแนวทางค่ะพ่อ
เออ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
ครับ
โชคๆมันๆครับ
ครับ
ค่ะ